ใบเตยสุธีวันร่ำไห้ ลั่นขอโอกาสศาลดูแลลูก ก่อนหน้านี้ลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวัน และสามีดีเจแมนพัฒนพลกุญชร ตกเป็นผู้ต้องหาคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D เป็นการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน โดยมีผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันอีก 9 คน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยเจ้าหน้าที่ได้เบิกตัวทั้งหมด มาตามนัดศาลเพื่อตรวจพยานหลักฐานที่ศาลอาญารัชดา เมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งภายในห้องพิจารณาดีเจแมนและใบเตยนับว่าเป็นการเจอหน้ากันอีกครั้ง หลังไม่ได้เจอกันมา 2 เดือน นับจากนัดตรวจพยานครั้งที่แล้ว ระหว่างรอพิจารณา ใบเตยดูเศร้าหน้าซีดไม่สดใส และร้องไห้ตลอดเวลา มีแต่ดีเจแมนคอยปลอบอยู่ข้างๆ คอยซับน้ำตาให้ใบเตย ใบเตยได้แถลงต่อศาลว่าขอโอกาสออกไปทำงาน เพื่อทำหน้าที่แม่และดูแลลูกสาว และเพิ่งสูญเสียคนในครอบครัวไปด้วย